ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีช่วงเช้านะคะแม่แม่ FC ค่ะวันนี้แม่ควานก็ลงคลิปนะคะ ค่ะลงคลิปการเป็นอยู่ของแม่มะลินะคะ ค่ะช่วงคืนน้องก็นอนหลับ ฝันดีเลยนะคะแม่แม่ FC ค่ะนอนถึง ค่ะ ลุกขึ้นมาแป๊บเดียวก็นอน ค่ะน้องก็ ค่ะนอนได้นานมากจริงๆนะคะ ค่ะเหมือนกับน้องนะคะมีความสุขนะคะที่ได้นอนค่ะที่นอนที่ไม่ต้องค่ะนอนในน้ำในเปียกในแฉะอีกแล้วนะคะ ค่ะน้องก็เล่น ค่ะ ค่ะน้องก็มีความสุขนะคะ โอ้ใช้งวง ค่ะใช้งวงขอบคุณแม่แม่ FC ค่ะ ค่ะเมื่อคืนน้องก็นอนทั้งคืนเลยนะคะแม่แม่ FC พ่อควานโยนหญ้าให้กินนะคะ ก็ ค่ะไม่อยากลุกขึ้นมากิน ค่ะนอนอย่างเดียวน้องก็สบายตัวนะคะ ค่ะน้องก็สบายตัวสบายใจค่ะแม่แม่ FC ที่ค่ะได้มีที่นอน ค่ะไม่ต้องเปียกไม่ต้องแฉะนะคะ ค่ะอาการที่น้องเป็นภูมิแพ้นะคะ ค่ะก็เหมือนจะไม่ค่อยลามขึ้นเท่าไหร่นะคะ ค่ะก็ต้อง ค่ะความรู้สึกที่แม่ควานก็ได้เดินเข้าไปดูกับพ่อควานนะคะ ค่ะการที่น้องเป็นจุด ค่ะขึ้นขาวนะคะ ก็เหมือนกับน้องจะไม่ค่อย ค่ะน้องเหมือนกับจะไม่ลามนะคะ ค่ะก็ต้องดูอาการไปอีกเหมือนกันนะคะ ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะลามขึ้นเมื่อไหร่อีกนะคะ ค่ะที่นอนของน้องวันนี้พ่อควานก็ยังไม่มาเลยนะคะ ค่ะไปตัดหญ้าแต่เช้านะคะ ไปหาตัดกิ่งไม้ ค่ะหญ้าก็ หมดแล้วนะคะ ค่ะก็หมดหญ้าแล้วไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนดีค่ะคะแนนก็ไม่มีนะคะ การซื้อหญ้า ค่ะแม่ควานก็ไม่มีที่ปลูกหญ้าด้วยนะคะ ค่ะที่ปลูกหญ้าก็ไม่มีเลยนะคะแม่แม่ FC ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่นอนของแม่ควานนะคะ ค่ะแม่ควานก็พากันเอาเต็นท์นะคะ คลุมนอนก่อนนะคะ ค่ะ ต้องนอนใกล้ๆน้องค่ะแม่แม่ FC สงสารนะคะ ถ้าไม่มีแม่ควานอยู่ด้วย พ่อควานอยู่ด้วย ค่ะน้องก็ไม่นอนนะคะ ค่ะก็เป็นที่หลับที่นอนของแม่ควานนะคะ ค่ะก็อยู่ ค่ะใช้เต็นท์นะคะ ค่ะฝนตกมาก็เปียกหมดค่ะแม่ๆก็ต้องใช้เต็นท์เขียวนี้นะคะ ค่ะคลุมที่นอนไว้นะคะ ฝนตกมาสาดมาก็ค่ะเปียกหมดเลยค่ะแม่แม่ FC ค่ะแม่ควานก็ยังไม่มีบ้านยังไม่มีที่นอนนะคะ ที่อยู่กับแม่มะลินะคะ ค่ะไลฟ์สดก็อยู่ตรงนี้นอนก็อยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่ FC ค่ะการอยู่การนอนของแม่ควานก็ค่ะอยู่ที่นี่นะคะ ใกล้ๆกับแม่มะลินะคะ ค่ะก็สงสารน้องค่ะไม่อยากทิ้งน้องไว้นะคะ ค่ะแต่ก่อนแม่ควานก็ค่ะ ยังไม่มีบ้านก็นอนอยู่คอกงัวนะคะ ค่ะแม่ควานก็นอนอยู่คอกงัวเช่นกันนะคะ เวลาฝนตกมาก็วิ่งเข้าไปคอกงัว <laughs> ค่ะ ค่ะถ้า ค่ะแม่มะลิก็ยืนรอ ค่ะถ้าฝนตกมาแรงนะคะ แม่ควานก็ ค่ะต้องขน ค่ะ มุ้ง ขนที่นอนนะคะผ้าห่มนะคะ ค่ะก็พากัน ค่ะ ตรงนี้ถ้าตกแรงก็อยู่ไม่ได้นอนไม่ได้เลยนะคะฝนสาดหมดเลยเปียกหมดนะคะ ค่ะก็เปียกหมดเลยนะคะ ค่ะนอนไม่ได้เลยนะคะที่ตรงนี้นะคะ ค่ะถ้าตกแรงก็ต้องไปอาศัยอยู่คอกงัวนะคะแม่แม่ FC ค่ะแม่ควานก็ต้องไป หอบเสื้อผ้านะคะ ไปนอนอยู่ที่คอกงัวนะคะ หอบผ้าห่มมุ้งนอน <laughs> ค่ะ ก็ต้องไปนอนอยู่ที่นู่นค่ะ อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ค่ะ ค่ะฝนก็ตกแรงก็ สาดเลยนะคะ อยู่ที่นี่ฝนสาด เปียกค่ะ คืนก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ ไม่ว่าพ่อควานแม่ควานก็ขนผ้าห่มผ้าอะไรนะคะ ไปนอนที่คอกงัวนะคะ ค่ะแม่มะลิก็นอนสบายใจเฉิบเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ไม่สนใจนะคะว่าแม่ควานจะนอนยังไงนะคะ น้องก็นอนอย่างเดียว ค่ะ ก็ไม่เป็นไรให้แต่น้องนอนนะคะ ค่ะ ก็อย่าให้แต่น้องคันค่ะแม่แม่ FC ถ้าน้องคันก็สงสารน้องค่ะแม่ๆ ค่ะ ก็ยังไม่มีนะคะ ที่แม่ควานอยู่ก็ยังไม่มีค่ะ น้ำประปาต่อเข้ามานะคะ ค่ะ ก็ขาดแคลนน้ำค่ะแม่แม่ FC ค่ะ ก็ที่นี่ก็ขาดแคลนน้ำนะคะ ต่อเข้ามาก็ค่ะหมดหลายเลยนะคะ ค่ะหมดคะแนนเยอะเลยนะคะ ค่ะประปาก็ ค่ะไม่ทั่วถึงกันเท่าไหร่นะคะ มาที่นี่นะคะ ค่ะก็ต้องพาแม่มะลินะคะ เดินเข้าไปค่ะ กินอยู่ที่ข้างหน้าหมู่บ้านนี้นะคะ ค่ะก็ยังขาดแคลนน้ำนะคะแม่แม่ FC ค่ะน้ำที่โอ่งที่เขารองไว้เขาก็ให้ช้างนะคะ ค่ะที่โอ่งรองไว้ก็ให้แม่มะลิกินนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสี่โอ่งเลยนะคะ ค่ะแม่มะลิก็ต้องไปหาอาศัยกินน้ำนะคะ ค่ะข้างหน้าหมู่บ้านนู้นนะคะ ค่ะก็ต้องไปขอเขากินนะคะ ค่ะเพื่อเราก็ยังไม่มีค่ะการต่อประปา ค่ะอยากเจาะบ่อบาดาลนะคะเขาว่าเจาะออกแต่ว่า ค่ะก็ยังไม่มีคะแนนค่ะแม่แม่ ค่ะก็ยังไม่มีคะแนนเจาะบ่อบาดาลให้แม่มะลินะคะ ค่ะก็เรียนเชิญพ่อใจบุญแม่ใจบุญนะคะ ค่ะถ้ามีจิตศรัทธานะคะ ค่ะเจาะบ่อบาดาลให้น้องก็ได้นะคะ ค่ะแม่ควานก็ไม่มีคะแนนนะคะ เจาะบ่อบาดาลให้น้อง ค่ะก็ขาดแคลนน้ำด้วยนะคะแม่แม่ FC ค่ะต่อประปามาก็ยังไม่ ทั่วถึงกันนะคะ น้ำประปานะคะ ค่ะน้ำไม่ค่อย อำนวยเท่าไหร่นะคะ ไกลค่ะ ถ้าต่อน้ำประปามา ค่ะ ถ้ามีแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ผู้ใจบุญนะคะ ค่ะ ถ้าค่ะ ท่านนะคะอยากช่วยแม่มะลินะคะ ค่ะ ให้น้องได้มีน้ำนะคะ ได้กินได้อาบนะคะ ค่ะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ ค่ะ อยากเจาะบ่อบาดาลอย่างที่เขาพูดกันนะคะ ค่ะ ก็เห็นเขาพูดว่าเขาเจาะออกนะคะ ค่ะ ที่สวนสัตว์เขาก็เจาะออกนะคะ ที่ของ ชื่ออะไรก็แม่ควานก็ไม่รู้เห็นแต่เขาพูดนะคะเขาว่าเจาะออกนะคะ เจาะบ่อบาดาลนี่น้ำออกนะคะแม่ควานก็ยังไม่ค่ะ รู้เท่าไหร่นะคะว่า ตรงที่เขาเจาะเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ค่ะ ถ้ามีแม่แม่ FC ผู้ใจบุญนะคะ ค่ะ เข้ามา ค่ะ เจาะบ่อบาดาลให้นะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นที่อยู่ของแม่ควานนะคะ ค่ะ เจ้ากาแฟก็มาอยู่ด้วยกัน ค่ะ น้องหมูปิ้งก็มาอยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะ หมูปิ้งนะคะ ค่ะ น้องหมูปิ้งก็ ค่ะ เป็นที่เขาเอามาทิ้งนะคะ แม่ควานก็เก็บมาเลี้ยงนะคะ น้องหมูปิ้ง ค่ะ สงสารนะคะ แม่แม่ FC ค่ะ เห็นเขาทิ้งอยู่กลางทางนะคะ ค่ะ พ่อควานกับแม่ควานก็เก็บมาเลี้ยง ก็สงสารแกนะคะ แกก็ยืนอยู่ เห็นแม่ควานขี่รถมากับพ่อควานนะคะ แกก็ยืนดักหน้า ค่ะ สงสัยอยากให้แม่ควานกับพ่อควานเอามาเลี้ยงนะคะ ค่ะ ก็เมตตานะคะ ก็เอามาเลี้ยงไว้ค่ะ ค่ะ แม่ควานก็ให้ชื่อหมูปิ้งนะคะ แกก็น่ารักดีนะคะ ค่ะ ช่วยเหลือค่ะ แม่แม่ FC สงสารแกเช่นกัน ค่ะ แกก็อยู่กลางทางก็คงไม่มีข้าวไม่มีอาหารกินนะคะ ค่ะ แม่ควานก็อยู่กับแม่ควานก็มีเล็กมีน้อยก็แบ่งค่ะ ให้น้องกินด้วยนะคะ มีข้าวมีอะไรก็คลุกให้น้องกินนะคะ ก็สงสารค่ะ สงสารน้องหมูปิ้ง ค่ะ แกก็มาเป็นเพื่อนกับแม่มะลินะคะ แต่แม่มะลิช่วงนี้ได้บ้าน <laughs> ค่ะ จะห่วงหมูปิ้งหน่อยนะคะ ค่ะ แม่ควานก็ฝากแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ผู้ใจบุญด้วยนะคะ ค่ะ เข้ามาเมตตาค่ะ ค่ะ ถ้ามีผู้ใจบุญนะคะ เข้ามาเจาะบ่อบาดาลให้แม่มะลินะคะ ค่ะ ก็ได้นะคะ ค่ะ แม่มะลิก็ยังขาดแคลนน้ำอยู่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็เรียนเชิญแม่แม่พ่อพ่อ FC ได้นะคะ ค่ะ แม่ควานก็สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ผู้ใจบุญ ผู้ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ แม่ควานก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ แม่แม่ FC พี่พี่พ่อพ่อ FC นะคะ ค่ะ กดติดตามให้ช่องแม่มะลิด้วยนะคะ ค่ะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนะคะ แม่แม่ FC ค่ะ สวัสดีนะคะ